ต่ำก็เลยสมมติปลาตายเพราะว่าไปดูเนี่ยสังเกตโดยทั่วไปแล้วก็คือ มีน้ำผุด จากใต้มีเขาเรียกอะไรฟองน้ำ
ของน้ำ
มีผุดออกมาก็แสดงว่าค่าออกซิเจนในต่ำมันต่ำมาก มันจะเกิดจากการสะสมการหมักของแก๊ส ในชั้นใต้ดินในดินเลน เนาะก็เลยคุยกันว่าเมื่อกี้ก็ไปตรวจคุณภาพน้ำเราก็ว่ามันก็ต้องออกในลักษณะนั้นแหละ ทีนี้พอเช็คกันแล้วว่าตรงนั้นคือสระน้ำสาธารณะคือลำคลองสาธารณะ ให้ส่วนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสนอทางเทศบาลผู้บริหารเนี่ยให้เขาดูพิจารณาดูก็ถามทางสพที่ในการลอกคลองข้างบน ว่าเพราะว่าข้อมูลยังไม่ได้ลอกมาหลายเกือบ10 ปีแล้วมั้ง
อ๋อ
เนาะ
ตั้งแต่ผมเป็นมา
เดี๋ยวก็จะประสานให้เขาลอกให้มันโฟข้อมูลปัญหาตรงนั้น
หลายปีแล้ว
ครับส่วนที่ว่าเมื่อกี้เข้ามาดูตรงนี้ก็คืออยากรู้ว่า มันมีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับตรงนั้นไหม ซึ่งวันนี้ที่เราสรุปได้ก็ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับเพราะว่า ตรงนี้มันไม่เกิดน้ำรั่วไหลน้ำล้นออกไปในแหล่งน้ำสาธารณะก็ไม่น่าเกิดปัญหา ก็คิดว่าก็คงจะต้อง ทำกันต่อไปแหละแต่ก็คือโอเคเดี๋ยวเราก็ว่ากันในตามขั้นตอน
อันนี้ผมสอบถามเป็นความรู้เนาะ เวลาที่มันมีนิคมอุตสาหกรรม แต่ละที่เนาะในประเทศไทย ในนิคมอุตสาหกรรมมันก็จะมี เนาะถนนเนาะในนิคมเนาะหรือ ถนนที่เป็นคันคลองเป็นธรรมชาติ นะ เขาก็จะปล่อยปลามานะเพื่อเช็คสภาพน้ำเอาปลาตายแสดงว่าน้ำมีปัญหา